นี่ล่ะเลิกงานมาก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม
เฮ็ดงานตอนเที่ยงก็บ่ได้นอนดอกเบิ่ง
นี่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับสัมภาษณ์เราอีกรอบหนึ่งหลังจากเราเคยเจอกันอยู่ที่พัทยาเลยนะ
ครับพัทยาพัทยาไอ้
หรืออยู่ไสเกาะมื้อนั้นนะ พัทยา
ไอ้ไอ้หยังก็ปากทางไอ้หยังเขาตะโลน่ะ
เขาตะโล ที่เราบอกว่าเราเลิกเหล้าเลิก เลิกเหล้าเลิก สิ่งหมู่นี้ได้ญ้อนญ้อนลูกสาว แต่ก่อนกินคัก เป็นช่างเชื่อมเนาะพี่เนาะ
ครับ
เป็นช่างเชื่อมโรงงาน เรื่องเรื่องช่างเชื่อมนี่ข้ออ้างก็คือหยังอะเดี๋ยวผมก็เคยเชื่อมคือกัน
กิน อืม
แสบตาที่แรก
เจ็บตา
เออ
เจ็บตาแล้วหมู่พวกหลายบ่มีพวกบ่มีงาน
แสบตาเออ เออ
อ่า
ก็ต้องหาสังสรรค์กันเลยดิ
โอ้สมาคมนี่สุดยอดตกแรงบ่ได้
อืมค่ำมาวางตู้เชื่อมลงวางหัวเชื่อมมาแล้วก็แม่นหาแนวมาแก้ข้ออ้างเพิ่นแก้ไปแก้มาบ่แมันแก้ติล่ะ มันฝังลงเลิกบัดทีนี้
ว่าบางเที่ยนี่สุดเก่านี่ ตอนเช้าไปทำงานต่อพู้นเหรอ
สุดเก่า <laughs> น้ำว่าอาบเลยแม่นบ่
บ่บ่อาบแต่งตัวรอตับในพู้นแหล้วสมัย สมัยไอ้ยุค90
ครับ
ช่างเชื่อมนี่โอ๊ยบ่ได้มา
มันก็เว้าง่ายว่ามันก็รายได้ดีนำเดะช่างเชื่อมบ่ธรรมดา
ทีหลังนี่เลย ก็สมัยนั้นยุค90มื้อละ900มื้อละ1,000นี่ก็สุดยอดแล้ว
ถ้าเป็นช่างเชื่อมนี่ มี90นี่สมัยนั้นค่าแรงผมยัง25บาทอยู่เดะผมเฮ็ดงานโรงงานนี่25บาทเดะ
ผม 900อยู่เป็นช่างเชื่อมมาก่อนนะ เชื่อมไอ้เชื่อมเอกซเรย์
อืม
เชื่อมพวกเชื่อมท่อแก๊สเชื่อมโรงกลั่นโรงปตทนี่
ครับ โอ้พี่ใหญ่นี่อยู่อยู่โรงกลั่นปตทมาโดยเฉพาะเลยแม่นบ่
ครับสร้างโรงกลั่นโดยโดยเฉพาะสร้างโรงไอ้พวกโรงกลั่นน้ำมัน
ได้มุดน้ำบ่
บ่บ่ครับ อันนั้นอันนั้นเขาลงกลางทะเลจ้ะ
บ่ฮะ ติของเรานี่เชื่อมท่อพวกตามเดินตามสายตามนี่ทั่วไปว่าติคันมือบ่มือบ่แน่อีหลีนี่เฮ็ดงานบ่ได้เดะของโรงกลั่นของของระดับ
อันนี้ เนี่ยอันนี้ก็บ่ไหวแล้วตาก็สิบ่ไหวแล้วนี่
มันมันมันมีผลเสียตามมาบัดนั้นบ่
มันก็ผลเสียส่วนมากจะเป็นโรคปอดส่วนหลาย
มันเป็นอากอนเนาะเป็นอากอนกลิ่นกลิ่นมันสะสม
ก็ โรคปอดไปก็เป็นกลายเป็นโรคหอบสุดๆเลย
อือ ครับ
แต่บางคนก็อยู่เชื่อมอยู่50 60ก็ยังบ่ทันได้ปล่อยมือเลยทุกมื้อนี้
อืม
มีอยู่
เอาถามเปรียบเทียบยุค90นั่นราคา800-900ซุมื้อนี้ขึ้นเท่าใดเอ้าคันสิเว้า
โอ๊ยหลายอยู่
ซุมื้อเชื่อมเป็นจั่งใดเชื่อมเป็นตัวหรือเป็นชั่วโมง
เป็นเขาเรียกเอิ้น dB dB ก็คือว่ายังทอ10นิ้วก็10 dB ไง
ครับ
อ่ายังทอ2นิ้วนี่ก็2 dB
อืม นับเป็นนับเป็น dB เลยบัดนี้
ครับอ่าก็ dB ละยัง dB ละ120อย่างงี้ dB ละ100จั่งซี้แหม
ครับ
อ่าถ้าเหมานะ
มันใช้เวลาเชื่อมโดนปานใดครับ สมมุติว่า10 dB จั่งซี้ท่อ10
10 dB นี่ก็ถ้ามันบ่หลายก็อยู่ประมาณ30นาที
แต่ว่าทีนี้คือแล้วแล้วแล้วคิดน่ะคูณเอา
ครับ
บัดนี้อาคูณเอา
อย่าง dB ละ100ก็ dB ละ100 10 dB ก็
ครับ พัน
พัน
ครับ มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งเชื่อมสัก 20ข้อ30ข้อพอแล้ว
มื้อหนึ่ง อ้อโอ้10 10คูณ20ไปซะบัดนี้
ครับ แต่แต่ท่อหนาท่อบางท่อใหญ่มันก็อีกราคาหนึ่ง
เลิกมาก็จิบสังสรรค์บ่มีเงินบ่บ่อึดเงิน
มัน
เนาะบ่อึดเงินแล้วก็กินบัดทีนี้
เงินมันได้ง่าย แล้วก็ใช้ง่าย
เออ ได้ไง
ช่างเชื่อ ช่างเชื่อมนี่ส่วนมากน้อยคนที่ว่าสิเก็บได้
แม่นกินตั่ว ต้องกินเหล้ากินเบียร์เที่ยวมันเงินเฟ้อก็สิเว้าเงินเฟ้อเนาะ
เอ้ย เข้าร้านอาหารแจกทิปว่าซั้น
หนักเลยว่าคักเลยบ่ตอนนั้น
เอ้ย
แต่ต้องมาหยุดได้เพราะลูกสาวบัดทีนี้
มาหยุด
มาเบิ่งมาเห็นอุ๋งอิ๋ง
เออ มาหยุดช่วงนี้แหละ
มันลืมเลยติพี่
มัน มันลืมไปเรื่อยแหม ไป หมู่พวกมาหาก็บ่สนใจจั่งซี้แหม
เออ
พวกโทรไปไสก็บ่ไป ไป อยากกำลังเบิ่งอยู่ มาโทรมาขัดอีกแล้ว เออ แค่นี้เด้อ แค่นี้เด้อ ก็ดับไปจั่งซี้แหม
อืม ผู้ใดคือเว้าคำเดียวกันหมดเอ้า
มันเป็นนำอิหยังถามอ้ายเลา
มันเป็นนำอิหยังเอ้า ถามความรู้สึกผู้อยู่ข้างนอกอะผมถามย้ำถามครับคำเก่าน่ะ
มันเบิ่งมันเหมือนคล้ายคล้ายมันมี มันมีอิหยังอะ ไอ้สิ่งที่ว่ามันคล้ายคล้ายเหมือน เหมือนจูงใจให้เราสนใจน่ะ
ให้เราลืม
มีแนวดึงดูด
ให้เราลืมแนวอยู่รอบข้างไปเลยติ
อยากติดตามอะนะ อยากเบิ่งว่า เออ อีหล่ามันไปจั่งใด อีหล่ามื้อนี้มันเฮ็ดอิหยังอยู่จั่งซี้น่ะ
คือมีแนวดึงดูดให้เรา
อืม
เออ
เบิ่งนี่บ่
อยากเบิ่ง อยากเบิ่งว่าอิไปทางใด บางคนก็
อันนี้ก็พี่ชายเดะ
เออ อืม
พี่ชายแม่ติ่งแต่ว่าเว้าคำเดียวกัน แต่ขนาดน้องนี่เว้าก็เว้านี่ผู้นี้บ่หมอลำสาวน้อยผมลำมานี่สามสิบปีครับบ่เคยมาเบิ่งหมอลำน้องจักเทื่อบ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อ
ตะกี้ ขนาดเล่นอยู่บ่วินไกลๆก็ยัง มาคราวเดียวก็ไป
บัด บัดอุ๋งอิ๋งมา มาสู่รอบแหมนี่แหม
นี่มาแฟนบ่สบายนำน่ะอยู่บ้าน
เป็นจั่งใดบุ
อืม
มื้อนี้ก็ปล่อยถิ้มอยู่น่ะ
ครับ
งวดก่อนไปนำก็ไปนอนอยู่รถ เข้าไปบ่ได้ ย้านบีบหัวใจไอ้เสียง
อืม ครับ
เสียงแรงก็เลยบ่ให้เข้าไปให้ไปนอนรอรถงวดไปพัทยาน่ะ
ครับ โอ้ มาบ่ได้ แม่บ้านบ่ว่าตั่วแนวหมู่นี้รึนำไปนำกัน
บ่ บ่กล้าว่า คือว่าก็ว่าแหน่ล่ะว่าไปเบิ่งหยังเบิ่งในนี่ก็พอแล้วจั่งซี้นะ
อา อืม
ก็บอกโอ๊ยก็อยากไปเบิ่งอยากไปเห็น
ตัวแท้แท้ตัวเป็นเป็น
อยากไปเออ
แต่ว่าเป็นจั่งใดว่าติ
อยากไปหาลูก
อื
หา
ม
เอ่อ ได้เบิ่งแต่ภาพมันบ่รู้ก็อยากไปเห็นตัวอยากไปเห็นอยากไป
เคยคลั่งไคล้ศิลปินจั่งซี้ จั่งซี้จักเทื่อบ่
บ่ ผมเพื่อชีวิตครับ
สายเพื่อชีวิตเลย
ครับ สายแอ๊ดคาราบาวไปพู้น
มักแต่ว่าก็บ่ได้คลั่งไคล้ปานนี้ บ่อยาก บ่อยากไปใกล้ชิด
บ่
บ่อยากไปเห็นบ่อยาก
แต่ฟังเพลงก็ฟังคาราบาว ฟังเพื่อชีวิต พงษ์สิทธิ์ไปซั้น
อ๋อ ข้ามมาเลยบัดนี้ข้ามแนวมาเลย
ข้าม จักข้ามมาจั่งใดก็ยังงงอยู่
ข้ามมาแนว
ครั้งแรกมันดีดขึ้น มันดีดขึ้นมาเองนะ
ครับ
ดีดในโทรศัพท์อะ ก็บ่รู้ก็เลย
อืม
เอ้า เป็นหยัง แต่เคยเห็น เห็นบอสโจอยู่เคยเบิ่งบอสโจสมัย
ครับ
เอ่อ ตาแหลมไปเล่นไอ้หยัง TikTok เล่นไอ้หยังอยู่ไอ้
ครับ เล่นบั้งฟืนบั้งไฟ เล่นอิหยังของเพิ่นล่ะว่าติ
เออ นั่นล่ะที่พาไปน่ะ
ไฟหม้งไฟไหม้อิหยังเพิ่นน่ะ
ไปประเทศลงประเทศลาวไปไอ้หยังไอ้รถฮงรถแห่หยังนั่น
อ๋อ ครับ
เออเคยเบิ่งอยู่ แต่เบิ่งบ่ได้เบิ่งสนิทปานนั้นเบิ่งผ่านผ่านนะ
อืม ก็เบิ่ง เราเบิ่งคลิปทั่วไปล่ะ มันอิหยังเด้งมาเราก็เบิ่งไปเบิ่งไปล่ะเนาะ
เออคราวนี้อีหล่าเด้งมา ก็เลยกดไปเบิ่ง
อืม
เบิ่งไปเบิ่งมาก็กดไปมันก็ไหลมาเองมันเรื่อยๆบัด
ฮ้วย ผมแปลกใจแต่ว่าคือเว้าคำเดียวกันอยู่ เบิ่งแล้วมันลืมพะนะ กินเหล้า
อืม
จั่งอ้ายอยู่สระบุรีก็ว่ากินเหล้ากินจนว่า ลูกคิดว่าเงินจนบ่เหลือพะนะ
ไอ้นี่ ส่ำนี้นี่ประมาณ4โมงนี่เอาแล้วนี่อยู่จั่งซี้แล้ว
สั่นแล้ว
เออ จิบปากจิบๆแล้ว
โอ้ มามาสินั้นนาฬิกานั้นนี่
เออ
ตีระฆังแม่งๆเด้อว่าติ
เออนั้นได้ออกจากโรงงานแล้ว
เออมาฮอดปั๊บเสื้อผ้าบ่นุ่งอะนั่งโจ้กันก่อนแล้วว่าติ
ไป ออกมาก็แวะร้านก่อนแหล้วข้างทางร้านลาบร้านก้อยไปนั่นล่ะ
ล่าสุด ล่าสุดเฮ็ดงานเลยล่ะติ
เออ
เออ
เอาเป็นว่ากลับไปใหม่แล้วว่ะ กินกินจนว่าได้กลับไปใหม่
อืม
ตางึดเนาะตางึดศิลปินที่ที่มาแล้ว แล้วมีแต่วัยหมู่เราเจ้าข้อยนี่แหมครับ
แล้วก็มีไว้เนี่ยยุค90กัน
เออ แล้วห่าลางคนเว้าเว้าก็เว้าโพดเดะ คันส่วนมากเขาเจ้าบ่เว้าออกคลิปดอก เขาเจ้าว่าเป็นศิลปินคือจั่งเราคือจั่งเรารอคอยพะนะ
อืม ๆ
ผมนี่ก็บ่ค่อยก็บ่ได้นั่นปานใดเดะ
ในในความรู้สึกแหม บ่ในความรู้สึก คือจั่งคือจั่งเราท่าศิลปิน ผู้ใดผู้หนึ่งมาโดนโดนนี่พะนะ
ศิลปินในดวงใจบ่
เออท่าศิลปินในดวงใจมา
เบิ่งไปมันคือจั่งมันมีแนวสนใจ อยากรู้นะ อยากรู้ว่าเพิ่นสิไปทางใด
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อจั่งซี้แหม
อืม
เออ สนใจเป็นห่วงจั่งซี้แหม
ครับ
เออ เลยกลายเป็นความเป็นห่วงเลย
เออ กลายเป็นห่วงเป็นหยังไปเลย
อืม
ก็เลยไปติดตามติดหยังไปเลยจั่งซี้
เออเลยติดตาม โอ๊ย ตายมื้อนี้กินข้าวไปหยังว้าเนี่ย
อืม มื้อนี้ไปหยังน้อว่าติ
เออ ไปเบิ่งดู
ไปนอนไสน้อมื้อนี้เออ
เออไปนอนอยู่หม้องใดจั่งซี้นะ
มาฮอดไป
เออ ประมาณนั้นล่ะ
ขึ้นร้านไป เมือไป พอบัดนี้ติ
นั่นล่ะมันกลายไปเป็นห่วงเป็น มันเป็นไอ้นี่ไปเลยเดะ
อืม
ก็งงคือกันว่าเจ้าของก็บ่เคยได้ เออ ก็บ่แม่นลูกแม่นหลานเราน้อวะ
หลาย เว้าแบบนี้หลาย
บ่แม่นหลายมันซุคน
แม่นอยู่ ผมก็เว้าขึ้นมา
ว่ามันซุคน
ได้เบิ่งแล้วก็แปลก
ซุคน แต่ว่าสิ่งที่ผมภูมิ ภูมิใจแทนลูกสาวที่ผมอยู่นำก็คือ หลายคนที่ผมได้ยิน ไอ้เรื่องคลั่งไคล้หลงใหลก็ผม ผมเดี๋ยวนี้ผมถือว่าธรรมดาแล้วด้วยความรักความแพง แต่สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือหลายคนเลิก เลิกเหล้า
อันนี้
หลายคนเลิก เลิก อั่น
การพนัน
เลิกการพนัน
อันนี้บ่ได้เว้าคักนะ พี่น้องงึดหมดเดี๋ยวนี้
งึดจั่งใดเอ้า มันสิท้ายคลิปแล้วนี่
งึดจั่งใดคือเลิกได้
จนสั่นแม่นบ่ มือนี่สั่นเลยแม่นบ่ ค่ำมานี่
โอ๊ย ถ้าเห็นหน้าผมนี่มาแล้วมาแล้ว กินยี่ห้อหยังพู้นแหล้ว
อืม อืม
เออ ถ้าไปหาไปจะได้ลงรถน่ะ หมู่พวกถามแล้ว เอาอิหยังยี่ห้อหยังพู้นแหล้ว
ตางึด ภูมิใจแทนลูกสาวหม้องนี้ล่ะ
มีคนเบิ่งผมเนี่ยเชื่อโลดซุมลูก
เออ
น้องเก่าซุมหมู่เก่า
ครับ
มีหลายอยู่
ฝากบอกเนาะ ผู้ใดที่กำลังนั่นอยู่ ลองหันมาเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งลองเบิ่ง มันสิเป็นคือพี่ใหญ่บ่
ไอ้เราก็บ่อยากว่าสิไปแนะนำหรอก บางคนมักก็มี
เออ
คนบ่มักก็มี อันนี้เรามันบังคับคนบ่ได้ดอก
ครับ
อันนี้มันต้องความรู้สึกของตัวเอง
เออ
แล้วก็ให้เขาลองแอบไปเบิ่งเอา
เออ ให้มัน มันสิหลงสิลืมมันสิลืมลืมสิ่งที่นั่นบ่ว่าติ
ว่า เออมันนี่ มันบ่บ่ต้องอาย
ครับ
คำว่าบ่ต้องไปอายดอก
เออ
ว่าย้านสิเป็นอย่างที่เราเขา ตัวเองว่าเขาคนนู้นคนนี้
อย่างน้อยน้อยหนึ่งเราได้เป็นคนดีล่ะ
เออ
ได้กลับคืนเป็นคนดีของครอบครัวล่ะ
หน่อยหนึ่ง มันบ่ได้เสียหาย มันบ่มีส่วนลบ มันมีแต่ส่วนบวก
มีแต่ส่วนบวก
อืม
หนึ่ง คันเลาบ่ไปกินเงินเราก็ยัง สอง คันเราบ่ไปกินเราก็ได้กลับมาเบิ่งครอบครัวเรา
ยัง ไอ้เรื่องความอันตรายขับรถขับราไปเฮ็ดงงเฮ็ดงานมันก็โล่งสบาย ความระมัดระวังมันก็ดีกว่า
เออแต่กี้ห่วงเทิงลูกเทิงเมียก็สิห่วงเราเด้อ
อือ
ขับรถไปเทิงเมา
หลายเลิกงานนี่เหลืออีกสิบยี่สิบโลนี่เมาแล้วตั้งแต่หน้าโรงงานแล้วเนี่ย
เออ จักสิเมียฮอดห้องบ่ฮอดห้องบัดนี้
อา จักแหล้วบางเที่ยนอนข้างทางก็มี
อืม ถึงขนาดนั้นเลย
ว้าย
ภูมิใจพี่น้อง ได้ยินแล้วแล้วภูมิ ภูมิใจนำ ที่กลับมาเป็นคนดีของ ของ ของครอบครัว ดีใจนำ ส่ำนางฟ้ามาเกิดพู้นแหล้ว คันผู้ข้าสิเว้าโพดนี่ ได้ยินหลายคำเว้าพี่น้อง ผมก็อยากเว้า บางเทื่อก็อยากเว้า บางเทื่อก็อยากให้พี่น้องเว้าเอง
เหมือนยาสูบเนี่ยเอ้า
อืมเออ
บางเที่ยก็กิน กินเลิกอะยาเลิก ซื้อหยังลูกองลูกอมนี่อมจนปากแตกหมด
ครับ เออ
อีหลี เคยบ่เลิกยายาสูบนี่
เออ
บ่เลิก เลิกบ่ได้
เลิกบ่ได้
เฮ็ดงานนี่เครียดมาดูด
อื
มื้อละซอง มื้อละสองซองพู้นล่ะแต่ละมื้อ
ม ครับ
ทั้งหมู่ขอนำ <laughs> ขอนำน่ะมื้อละสองซองบุหรี่ซองจักบาทเอ้า
เอา คันเว้ากันจั่งซี้ยาวไปกว่านี้ เดี๋ยวผม ผมคุยกันนอกรอบดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับ
อืม
ดีใจครับที่พี่ใหญ่มาก็เลยใจก็หลี ดีใจแทนที่เลิกจากการติดบุหรี่ โอ้ ติดเหล้านะครับ ติดเหล้าได้เลิก เลิกได้มาญ้อน ญ้อนลืม ลืมเวลาไปกับการเบิ่ง
ลืมเวลามันบ่แม่นบ่แม่นยาหยังดอก
เนาะนะครับอ่าขอบคุณ ครับ
เขาเรียกว่ามันเป็น
มันทำให้เราลืมและมีความสุข
อ่า สิ่งที่มัน มัน มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดขึ้นแล้วโดยบ่รู้ตัวน่ะ
อืม อะคลิป
มารู้ตัวอีกทีน่ะมันบ่นั่นแล้ว เออ
แต่ก็เป็นสิ่งดี ๆ ที่เข้ามาในชีวิต
ครับ
นะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง.
ครับสวัสดีครับ